ท้องแม่ก็จะทองอ่ะ
เอาเรื่อยเรื่อยเลย
อ่ะ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ดึงเชือก
ดึงเชือก อันนี้สาวเสมอเนี่ยท่านั่งสาวเสมอเขาสาวอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ น้ำแล้วนะ
ฮะ โอ้โห
มาตรฐานครับ
มาตรฐานท่ามาตรฐานใช่ไหม แหมคล่องแคล่วนะคล่องแคล่วว่องไวนะเดี๋ยวนี้ นะใครบอกอ้วนไม่พลิ้ว นะครับตอนนี้เราก็ลง submerse อยู่นะครับตอนนี้ลงไปถึงท่อนที่สามแล้วนะฮะเหลืออีกสองท่อน นะครับเหลืออีกสองท่อนก็ลงเท่าเดิมนะฮะห้าท่อนนะหลังจากเปลี่ยน ในส่วนของมอเตอร์เป็นสามเฟสเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เปลี่ยนจาก สาย สายโทรศัพท์นะฮะที่ใช้ดึง submerse เนี่ยนะครับเราเปลี่ยนเป็นเชือกทะเลแทนนะครับ นะฮะเราก็มองว่าเชือกทะเลเนี่ยจะเหนียวกว่าแต่ก็แล้วแต่ช่างนะฮะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับ แล้วแต่ช่างแล้วแต่ ดุลพินิจของแต่ละคนเนาะว่าเห็นอะไรสมควร นะครับ นะฮะอันนี้ก็คุณลุงนะฮะ ในส่วนโครงสร้างนะฮะโครงสร้างของเราก็ กำลังติดตั้งอยู่นะครับก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็เริ่ม <coughs> เริ่มขึ้นเสแล้วนะฮะ อ่านะครับ ก็เดี๋ยววางเสอีกเจ็ดตัวนะครับก็เอารางเอารู ขึ้นได้แล้วนะครับวันนี้น่าจะขึ้นโครงสร้างเสร็จ นะฮะแล้วก็หย่อน submerse เสร็จ นะแล้วเดี๋ยวแผ่นเรามาขึ้นกันพรุ่งนี้นะครับพร้อมกับติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะฮะในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมช่างเอกนะครับทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะฮะก็จะพาทุกท่านเนี่ยนะครับ เข้ามาดูหน้างานนะฮะที่ติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์อีกที่หนึ่งนะฮะอยู่ตรงทุ่งคลีนะฮะจังหวัดสุพรรณบุรี อ่าตรงนี้นะครับเป็นสวน อ่าฟาร์มเมลอนนะฮะเป็นฟาร์มเมลอนที่ปลูกเมลอนขายจำหน่ายให้กับอ่าตลาดไทยเลยส่งตลาดไทยเลยนะครับฟาร์มเมลอนก็ ขนาดใหญ่พอสมควรนะฮะก็เป็นของพี่ชูวงษ์ นะครับผมได้ลองชิมแล้วเมลอนเนี่ยลูกหนึ่งก็ สองโลสองโลกว่าหวานมากครับหวานมาก นะครับ ก็ที่นี่มีความต้องการที่จะใช้น้ำเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่แล้วก็ปลูกเมลอนเยอะเยอะมากนะครับ ก็เลยสนใจเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ต้องการลดต้นทุนในการทำเกษตรด้วยนะครับแล้วก็เป็นแนวทางนะฮะ แบบอย่างให้กับเกษตรกรรายอื่นๆนะฮะตามโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ นะฮะพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับก็เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ
ครับตอนนี้เราก็เข้าไปที่ฟาร์มเมลอนของเราเลยนะครับ นะฮะก็จะมีเรือนนะฮะด้านในนะครับก็จะคุมมุ้งคุมอะไรหมดเลย นะฮะสำหรับเมลอน นะครับ สวัสดีครับ พี่ชูวงศ์กลับมายัง
เดี๋ยว มาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บไปกำลังเก็บขุก
อ่าได้ไม่เป็นไรผมรออยู่ที่หน้างานเนาะ
จ้ะจ้ะ
แล้วเมลอนผมหมดแล้วเหรอ
หมดแต่วันนั้น
<laughs> จะตัดอีกวันไหนตัดอีกวันไหน
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะต้องกลับมาเอาอีกนะ <laughs> นะฮะก็ขอแบ่งซื้อเมลอนนะฮะกับทางของพี่ชูวงศ์นะครับเพราะว่าเมลอนแกอร่อยมากนะฮะแล้วแกก็ขายให้ในราคาส่งเลย นะครับ อ่าราคาถูกมากผมก็ซื้อไปกินนะฮะไม่ได้ซื้อไปขาย นะครับก็เอาไปแบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ อ่าไปฝากเพื่อนฝูง นะครับไปแบ่งๆกันกินนะฮะตามทีมงานของเรานั่นแหละครับนะฮะเมลอนที่อร่อยแล้วก็หวาน นะครับ เนี่ยฮะสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นโรงเรือนเมลอนทั้งหมดเลยนะฮะโรงเรือนที่เขาเปิดเนี่ยก็คือเก็บไปแล้วนะฮะเตรียมที่จะปลูกใหม่ นะฮะก็จะมีอีก อีกหลายโรงเรือนนะฮะที่รอที่จะตัดนะครับในวันพรุ่งนี้นะฮะเมื่อกี้ผมถามเขาเขาจะตัดพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวผมต้องย้อนกลับมาขอแบ่งซื้อแกนะฮะ <laughs> ขอแบ่งซื้อแกไปกินอีก นะฮะโดยความชิมแล้วติดใจนะฮะชิมแล้วติดใจ นะฮะมันสดแล้วก็อร่อยด้วยนะครับหวานมาก นะครับตรงนี้เราก็เนี่ยฮะหน้างานเราอยู่ข้างหน้านี่เอง นะครับด้านหน้านี่เองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รอบที่แล้วนะฮะที่ผม ซื้อ เมลอนไปกินก็คือโรงเรือนตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ อ่าคราวที่แล้วนี่ยังต้นเต็มเลยนะฮะตอนนี้เขาถอนทิ้งหมดแล้วนะครับ นะฮะ หนึ่งต้นหนึ่งลูกนะครับ หลังจากเก็บ ผลไปหนึ่งลูกแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะถอนต้นทิ้งนะฮะผมถามแกว่า อ่า มากกว่าหนึ่งลูกได้ไหมเขาบอกไม่ได้นะครับ ต่อให้บำรุงยังไงก็ได้ผลที่ไม่ใหญ่นะครับไม่โตมันก็ไม่มีเขาเรียกคุณภาพนะฮะอันนี้เป็นเมลอนที่แบบว่าหลงเหลืออยู่นะฮะ ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับพวกนี้เขาไม่เอาละนะครับก็จะทิ้งนะฮะหรือไม่ก็ไปทำปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยฮะอันนี้เป็นโรงเรือนที่เขาเพิ่งรื้อไป นะครับ ก็จะเป็นโรงเรือนนะฮะเขาจะกันแมลงกันอะไรทั้งหมดเลยนะฮะมีฉีดฮอร์โมนบ้างนะฮะแต่แกบอกว่าเรื่องของยาเรื่องของอะไรนี่แกบอกว่าไม่ค่อยได้ฉีดเท่าไหร่นะหลักๆก็ มีฮอร์โมน ช่วยนิดหน่อยนะครับนะฮะแต่อันนี้ผมไม่รู้จริงนะครับก็ได้แต่ถามจากทางลูกค้า นะครับในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ติดตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมงานของเราเข้ามาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็มีนะฮะในส่วนของ คอมเมนต์นะครับเข้ามานะครับเรื่องของความแรงของน้ำนะฮะว่าแต่ละบ่อเนี่ย ให้อธิบายกับ หลายๆท่านที่ติดตามอยู่หรือว่าที่รับชมอยู่หน่อยว่าเฮ้ยมันมันแรงเหมือนกันทุกบ่อหรือเปล่า นะครับหรือว่ามันขึ้นอยู่กับบ่อขึ้นอยู่กับปั๊มขึ้นอยู่กับ อ่าอะไรบ้าง นะครับก็เลยนะมีโอกาสแล้วก็นะฮะ อธิบายเลยดีกว่านะครับ สำหรับบ่อนะฮะที่เป็นโซนทางภาคกลางเนี่ยนะครับ ทางภาคกลางเนี่ยน้ำจะค่อนข้างดีหน่อยนะฮะถ้าเทียบกับทางภาคอีสานแล้วเนี่ยนะจะเทียบกันไม่ค่อยได้ สำหรับภาคกลางเนี่ยนะครับไล่มาเลยนะครับตั้งแต่พิษณุโลกนะฮะสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรขึ้นมายัน ผมคิดว่าน่าจะ เอาเอาเท่าที่ผมทำงานก่อนนะครับไปถึงอยุธยาเลยนะครับส่วนที่เพิ่มเติมไปจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับคือโซนนี้น้ำค่อนข้างที่จะ ตื้น นะครับคือสามารถใช้ในส่วนของ submerse เนี่ยขนาดสามแรงม้าห้าแรงม้าท่อออกสามนิ้ว นะครับดูดน้ำได้นะฮะน้ำก็จะออกแรง นะฮะเต็มท่อเลยทีนี้ไอ้ความแรงเต็มท่อเนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างกันอีก นะครับเอาเบื้องต้นก่อนนะฮะบ่อที่จะลง submerse เนี่ยขนาด ท่อออกสามนิ้วนะครับจะเป็นสามแรงห้าแรงก็แล้วแต่นะครับควรเจาะนะฮะในส่วนของบ่อ นะครับตัวบ่อเนี่ยนะครับ บ่อนอกเนี่ยนะฮะที่ช่างเจาะบ่อมาเจาะเนี่ย เป็นท่ออย่างน้อยขนาดหกนิ้วนะครับ นะเพื่อที่จะลงนะฮะ submerse ที่มีท่อออกขนาดสามนิ้วเนี่ยได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลงไซส์ที่เล็กกว่านี้เช่นห้านิ้วอย่างเงี้ยครับก็จะลงลำบากหรืออาจจะลงไม่ได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นควรเจาะหน้าหกก่อนนะครับส่วนหลังจากนั้นนะครับเราจะเลือก อ่าสเปคปั๊มสเปคใบพัดที่แตกต่างกัน นะฮะตามระดับความลึกของน้ำ นะครับถ้าเราไปสังเกตนะฮะ ใบพัดนะฮะข้างๆใบพัดเนี่ยนะครับบางรุ่นนะครับเขาก็จะมีเขียนว่า หย่อนที่ยี่สิบเมตรนะครับได้น้ำ สี่สิบหกคิว หย่อนที่ สามสิบเมตรได้น้ำสามสิบคิวอะไรประมาณแบบนี้นะฮะโดยประมาณนะครับ หรือว่าจะอาจจะบอกเป็นเจ็ดร้อยลิตรต่อนาทีเก้าร้อยลิตรต่อนาที หนึ่งพันหนึ่งร้อยลิตรต่อนาทีอะไรประมาณแบบนี้ นะก็เป็นระยะหย่อนนะครับว่าหย่อนกี่เมตรได้น้ำเท่าไหร่ ยิ่งหย่อนตื้นน้ำก็ยิ่งเยอะครับ นะฮะยิ่งหย่อนตื้นปริมาณน้ำที่ออกมาก็ยิ่งเยอะ แต่ถ้าเกิดเรายิ่งหย่อนลึกนะครับการที่จะหย่อนลึกลงไปเนี่ยเราก็ต้องใช้ใบพัดที่มากขึ้นแล้วก็ปริมาณน้ำก็จะน้อยลงไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำจะค่อยจะแรงนะครับขึ้นอยู่กับ ปริมาณน้ำในบ่อตื้นลึกด้วยนะครับสองนะครับการเลือกใบพัดสเปคปั๊มให้เกิดความเหมาะสม นะให้เกิดความเหมาะสมด้วยนะครับเลือกใบมากใบน้อยนะครับแรงปั๊มนะครับสามแรงห้าแรงเจ็ดแรงก็แล้วแต่นะฮะตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ นะครับอันนี้เบื้องต้นเกี่ยวกับปั๊มนะครับ ในส่วนของโซลาร์เซลล์นะครับในส่วนโซลาร์เซลล์ก็เช่นกัน นะโซลาร์เซลล์เนี่ยเราก็ต้องออกแบบให้มันเหมาะสมกับปั๊มนะฮะจะใช้สามแรงห้าแรงเจ็ดแรง นะครับ นอกจากปั๊มที่ทำงานได้ถ้าพลังงานที่ได้มาเนี่ยไม่เกิดความเหมาะสม นะครับ น้ำที่ออกมาก็ไม่ดีเช่นกันครับ นะครับอย่าง แผ่นนะบางบ่อนะฮะบางบ่อก็อาจจะใช้เป็นยี่สิบแผ่นสิบแปดแผ่นสิบหกแผ่น นะฮะก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ความเหมาะสมของการออกแบบแผ่นบางเจ้าอาจจะสามร้อยวัตต์สามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบนะครับสามร้อยห้าสิบอะไรประมาณแบบนี้นะฮะอาจจะใช้สิบแปดแผ่นยี่สิบแผ่นก็แล้วแต่ความเหมาะสม นะครับส่วนบางบางชุดอาจจะ สี่ร้อยวัตต์ นะฮะอย่างชุดเนี้ยนะฮะสี่ร้อยวัตต์นะครับก็เลือกใช้ที่สิบหกแผ่น นะฮะบางชุดอาจจะสี่ร้อยสี่สิบห้าวัตต์อย่างเงี้ยครับก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่มีหลักที่ตายตัวว่าจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับอยู่ที่การออกแบบของช่างแต่ละคนด้วยนะครับแล้วก็ความเหมาะสมของการใช้งาน นะครับในส่วนของอินเวอร์เตอร์ก็เช่นกันนะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ยตัวแปลงไฟเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนดีกว่ายี่ห้อไหนแต่ว่าอาจจะเป็นความ ถนัดหรือว่าเป็นความ มั่นใจในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับว่า ควรใช้ อินเวอร์เตอร์ยี่ห้ออะไรแบบไหน นะครับก็ใช้แล้วให้เกิดความเหมาะสมดูแลหลังการขายกันได้แก้ไขปัญหาหลังจากติดตั้งได้อันนั้นก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาถึงแล้วนะฮะสำหรับบ่อนี้บ่อนี้นะครับใช้แผงเนี่ยสี่ร้อยวัตต์นะครับ อ่าขอขอขออภัยบ่อนี้ใช้แผงสี่ร้อยสิบวัตต์นะครับเป็นอมรีนะครับเป็น mono half cell นะครับจำนวนสิบหกแผ่น นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูน้ำกันนะฮะ เนื่องจากในส่วนของบ่อนี้เรามาแก้ไขในเรื่องของมอเตอร์นะครับมาเปลี่ยนมอเตอร์จากห้าแรง single phase เป็นห้าแรง three phase นะครับ แล้วนะฮะเราก็ใช้ใบพัดเดิมใบพัดเดิมขนาดห้าใบพัด นะครับจริงๆแล้วที่นี่หย่อนแค่ห้าท่อนนะครับ ถ้าให้ผมเลือกใบพัดตั้งแต่แรกก็จะเป็นสามใบพัด นะฮะจะได้ปริมาณน้ำที่เยอะกว่าแต่ไม่เป็นไรนะฮะใบพัดเดิมมีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะฮะก็เปลี่ยนแต่มอเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูปริมาณน้ำกันนะฮะสำหรับ ห้าแรงม้านะครับห้าใบพัดท่อออกสามนิ้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเลยนะครับ ตอนนี้ติดตั้งไว้เรียบร้อยนะฮะเราก็เริ่มเปิดระบบเลยนะครับปั๊มทำงาน นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน อ่ะสวัสดีครับคุณลุงนะครับพี่ชูวงศ์ยังไม่มาเนาะ
เนี่ยไปเก็บรถตรงเนี้ย
ไปเก็บรถนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอดูระบบนิดนึง อ่ะตอนนี้ปั๊มเริ่มรันแล้วนะครับ นะเริ่มรันแล้วนะฮะค่อยๆไต่เฮิร์ตขึ้นนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะฮะไล่ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับขณะนี้เวลานะฮะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมง นะฮะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาที นะครับ นะฮะเฮิร์ตเริ่มที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับปริมาณน้ำที่ออกนะครับก็เริ่มออกแล้วนะฮะเต็มปากท่อนะฮะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันพุ่งแค่ไหน นะครับ นะฮะไต่เฮิร์ตขึ้นไปแล้วนะฮะสี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะครับน่าจะถึงห้าสิบนะฮะอ่าห้าสิบขึ้นไปแล้วนะครับ นะฮะจริงๆในขณะที่ทำงานที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยครับก็คือเต็มประสิทธิภาพของเขาแล้วนะครับ โวลต์ขนาดต่อโหลดเนี่ยนะครับห้าร้อยกว่าโวลต์นะครับ output ออกสี่ร้อยสิบนะฮะสวยๆนะครับอย่างนี้กระแสจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ นะฮะกระแสอยู่ที่เก้าแอมป์นะฮะปั๊มอ่ามอเตอร์ที่ลงไปเนี่ยมันเป็น ห้าจุดห้า แรงนะครับไม่ใช่ห้าแรงนะเราใส่เป็น ห้าจุดห้า แรง นะครับ นะรอบการหมุนเนี่ยอยู่ที่ สามพันแปดสิบ รอบนะครับ นะฮะไต่ไปที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะผมคิดว่าที่นี่น่าจะถึงแน่นอนนะฮะอาจจะห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าเลย นะครับ ในตู้ของเรานะฮะก็จะมีในส่วนของเบรกเกอร์นะฮะ เอ ซี ด้วยเอาไว้สลับใช้กับเครื่องปั่นไฟหรือว่าไฟฟ้าสามเฟส นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเบรกเกอร์ ดี ซี surge กันฟ้า timer ตั้งเวลาเปิดปิด นะครับเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปดูปริมาณปริมาณน้ำกันนะฮะขณะที่ทำงานอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดเฮิร์ตซ์นะครับประมาณ สามพันแปดสิบ รอบนะฮะ นี่คือปริมาณน้ำที่ออกนะครับอย่างที่บอกนะฮะก็คือน้ำเนี่ยจะออกมากออกน้อยเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ระยะหย่อนนะฮะการเลือกใบพัดสเปคปั๊ม นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำด้วยนะฮะมันจะสัมพันธ์กันไปทั้งหมดนะครับไม่ได้ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับน้ำดีแต่เลือกใบพัดไม่ดีนะฮะหรือว่าเลือกขนาดปั๊มที่ไม่เหมาะสมมันก็ออกไม่ดีเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำไม่ดีให้เลือกปั๊มเทพขนาดไหนใบพัดเทพขนาดไหน นะในเมื่อไม่มีน้ำนะฮะหรือว่าน้ำมันไม่ดีเลย ก็ไม่ดีเช่นกันนะฮะทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กัน นะครับ ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณคอมเมนต์นะที่คอมเมนต์มาแล้วก็ให้เราได้ นำเสนอสิ่งดีๆนะครับ ให้กับหลายๆท่านนะครับนำไปปรับปรุงนะฮะใช้กันนะฮะเอาไป adapt ใช้นะฮะตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับ อันนี้นะครับท่อออกสามนิ้วน้ำออกแน่นๆท่อนะฮะเป็นห้าใบพัดนะครับ ถ้าเป็นสามใบพัดนี่ผมบอกเลยว่าจะแน่นท่อกว่านี้นะฮะน้ำนี่จะม้วนออกมาเลย นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าต่อท่อออกไปยาวๆเนี่ยเขาจะออกมาเป็นลำนะฮะเนื่องจากว่าใบพัดของเขาเยอะแล้วก็ มีแรงดันในท่อนะครับ ค่อนข้างสูง นะครับ น้ำสวยๆนะฮะ ออกเต็มปากท่อนะครับ ท่อขนาดสามนิ้ว เนี่ยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ นี่ตรงตรงปากนี่ก็ใส่บานไว้ด้วยนะ <laughs> บานปากไว้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราไป พบกับพี่ชูวงศ์นะฮะไปสอบถามนิดนึงนะฮะว่าคิดยังไงถึงติดตั้งโซลาร์เซลล์นะฮะแล้วก็ท่านที่สนใจเนี่ยจะมา ดูตัวอย่างนะครับ หรือว่ามาสอบถามนะการใช้งานได้ที่ไหนยังไงนะครับ สวัสดีครับพี่ชูวงศ์
สวัสดีครับ
นะครับอ่ะพี่ชูวงศ์อันนี้เดี๋ยวแนะนำก่อนอันนี้อยู่ตรงไหนที่ไหนครับ
อยู่หมู่สี่ทุ่งคลีครับ สุพรรณ
หมู่สี่ทุ่งคลี
ครับผม
นะครับเดิมบางนางบวช
ครับผม
จังหวัดสุพรรณ
จังหวัดสุพรรณครับ
นะฮะอันนี้ของพี่ชูวงศ์ทำฟาร์มเมลอน
ครับผมทำฟาร์มเมลอนครับ
อืมส่งตลาดไทยเลยนะ
ครับผม
อร่อยมากผมชิมแล้วนะ
<laughs>
อ่าตรงนี้นะครับพี่ชูวงศ์คิดยังไงนะฮะถึงติดตั้งโซลาร์เซลล์
อ๋อ ผมคิดว่ามันระยะยาวมันใช้ได้นาน
อ่า
แล้วก็ ประหยัดค่าไฟ
ครับ
ลงไม่ต้องเสียน้ำมัน
ครับ
ปั่นไฟอะไรเงี้ยครับ ไม่มีปัญหา
ตอนแรกใช้
เป็นในไดปั่นอยู่ครับ
ไดปั่นไฟ
ครับผม
นะครับไม่ไหว
ไม่ไหว วินวินเป็นกระบุงครับ
<laughs> วิเป็นกระวง นะ <laughs> ครับก็คือต้องการลดค่าไฟนะฮะแล้วก็เรามองในระยะยาวนะฮะอาจจะลงทุนสูงนิดนึงแต่
ครับผม ครับผม
จุดคุ้มทุนในระยะยาวเลย
ครับผม
นะครับเพราะว่าแผ่นนี้อายุการใช้งานเขายาวๆอยู่แล้วยี่สิบปีชัวร์ๆนะฮะเลือกแผ่นที่คุณภาพดีหน่อยนะครับแล้วน้ำที่ออกมาเป็นไงบ้างครับ
โอเคดีครับ
ดีนะฮะ
ดีครับ
นะครับปริมาณน้ำที่ออกนะฮะท่อขนาดสามนิ้วนะฮะอย่างที่เห็นออกมาเน้นๆท่อนะครับตัวนี้เป็นใบพัดเดิมขนาดห้าใบอ่าห้าใบพัดนะครับ
ออก
นะฮะโดยรวมก็โอเคอยู่นะฮะ
ครับผมโอเคครับ
แล้วท่านที่ขับอ่าที่เขาสนใจอยากจะเข้ามาสอบถามหรือว่ามาชมตัวอย่างนะครับก็สามารถแวะเข้ามาได้เนาะที่ฟาร์มเมลอนมาสอบถามได้
ครับผมยินดีครับ ครับผม
นะครับก็มาหาพี่ชูวงศ์ได้เลย
ครับ
นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ Service and Solar Cell นะครับก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หก แปด แปด สอง หก นะครับก็ติดต่อช่างเอกได้เลยนะครับนะท่านที่ต้องการระบบดีๆงานคุณภาพนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงาน Home Solar หรือว่า เอ็ม เอ Service and Solar Cell ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม